สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูง Channel นะคะ มาค่ะกินข้าว ก้อยปลา ปลาอะไรนะแม่อุ๊ย
ก้อยปลาขาวนี่บ่
ก้อยปลาขาวนะคะ โอ้ย ทุกคนเคยกินไหม ขออนุญาตถือกล้องแบบนี้
เห็นตอนนั้นทุกคน
นี่ โอ้ เห็นไหมคะ อืม เปรี้ยว
อืม
<laughs>
เข้าไปมาอ้อมนั้นเลย
ใส่มดส้ม ใส่มดส้มค่ะ
มดสมหรือมดแดง
มดส้มบ้านเขาเรียกมดส้ม
อืม
หรือบางคนก็เรียกมดแดง นี่ เปรี้ยวๆ แซ่บๆ อืม แซ่บมาก ฮะ มาค่ะ ถือแบบนี้แหละจะได้เห็นใกล้ๆ นี่นะคะ อืม ยุงหลายหลายช่วงนี้ ยุงเยอะมากค่ะทุกคนช่วงนี้ มันกัดปุ๊บนี่เป็นจุดแดงเลยเห็นไหมนี่แม่อุ้ยเห็นอยู่
อืม
เห็นอยู่ นี่เห็นอยู่หน้านี่
คนขาวมันก็เห็นอืมอืม
นี่นะ บอยายถ้ายุงตัวเลอมันมีแบบมีเชื้อแบบว่า เชื้อลายมาที่เป็นแดงๆแบบนี้ถือกัดฮะ หรือว่าค่อยแพ้ยุง ชีวิตนี้แพ้ตลอดเลย ขนาดความรักยังแพ้เลยอะทุกคน โอ๊ย ขนาดความรักยังแพ้เลย นับภาษาอะไรกับยุง หืม มื้อนี้เปรี้ยวหลายว่ะ เขาว่าครั้งนี้เปรี้ยวโอ๊ยแบบ เออ มด แบบไม่มีรสอื่นเลยอะ <laughs> ก้อยปลายนะวะ รสเปรี้ยว แต่ว่ามันจะอร่อยเพราะว่าเปรี้ยวนี่แหละค่ะทุกคน แม่นอายาย
อืม มันจะเปรี้ยวก็ไม่อร่อย
มันไม่เปรี้ยวก็ไม่อร่อย
เปรี้ยวจนสุก
อืม
ปลาจนสุก
อืม อันนั้นปลาตัวใหญ่
ปลาทอด
ปลาอะไรล่ะ
ปลาขาวปลาเสียมอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วมาซิมไหม
อืม
ปลาปลาเซียมเหรอ
เสียมทอด
อืมอร่อย เอาก้างออก
ไปต้มน้ำมันไม่ทำเป็นก็ส้มหรอ
หืม
เป็นต้นนะ
นี่นะคะก้อยปลา แซ่บๆมาเด้อพี่น้องนะ กินไปยุงกัดไปด้วยนะคะ นี่ก้อยปลาเห็นไหม
แต่ตอน
เคยกินบ่คะนี่ก้อยปลา
ตอนเที่ยงมันทอดด้วย
ข้าวเหนียว เห็นปั่นแง่ๆแต่ว่ากินอีหลีก็ปั่นซ้ำนี่ล่ะค่ะนี่ โอ้ยยุง ทั้งยุงทั้งแมลงนะ อายังไม่ได้เอารถน้องเข้าเลยเนาะ
อืม
โอ้ย มีผักกระเดาแต่ละแซ่บเนาะ
อืม
ผักกระเดาหรือผักกระโดนนาย
ก็โดน
ผักกระโดนเนาะ
อืม ผักเหลือบาวแล้วก็กับลาบเตี้ย
อืม
ก็อยู่จะก้อยปลา
สำหรับใครนะคะที่สนใจมะขามแช่อิ่มนะคะ สามารถทักมาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ แอท เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ เดี๋ยวนกจะขึ้นในคลิปให้นะคะ ในคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้เนาะ แอดไลน์ที่ไลน์นี้ได้เลยนะคะ โลละสองร้อยบาทนะคะ มีค่าส่งอีกห้าสิบ เป็นสองร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าใครสั่งสองโลสามโลก็ค่าส่งห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้บวกเพิ่ม นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยเนาะ ติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปชิมแล้วว่ารสชาติเป็นยังไงจะหวานหรือว่ายังไงอะไรนะคะ เพราะว่า ครั้งแรกที่ลองทำนะคะ ลองดูค่ะทุกคน แต่เมื่อกลางวันอะลองชิมแล้วนะคะ ชิมตอนที่มันแบบดองเกลือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชิมดูว่าน้ำตาลพอไหม ความหวานพอหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย